กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเจาะประเด็นค่ะ วันนี้นะคะเราหยิบยกเรื่องราวที่น่าสนใจ และก็เกี่ยวข้องกับคนกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ เรานำเสนอตอนที่มีชื่อว่างานประติมากรรมกับวันคล้ายวันสถาปนากรุงเทพมหานคร ซึ่งปีนี้นะคะจะครบรอบ สี่สิบสอง ปีเต็มในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ เมื่อช่วงที่แล้วนะคะเราได้ให้คุณผู้ชมค่ะ เห็นผลงานประติมากรรมงานปั้นของอาจารย์ธวัชชัยนะคะ ตัวที่เป็นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณในรูปแบบของไซส์ เล็ก แล้วก็มาถึงไซส์กลางที่มีการยอกเอ่อมีการขยายส่วนขึ้นมา แต่ยังไม่ใช่ของจริง ตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณที่เป็นไซส์จริงๆแล้วนะคะ ใหญ่มากค่ะอาจารย์
ครับ
อยู่ข้างหลังของดิฉันนั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะ ความสูงของพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณเนี่ยทั้งหมดสูงประมาณเท่าไหร่นะคะอาจารย์คะ
สี่เมตรสามสิบห้าฮะ
เกือบห้าเมตรสี่เมตรครึ่ง
ครับ อ่า
สี่เมตรสามสิบห้า นี่คือไซส์จริงเลยที่
ครับ
วันที่ออกอากาศนี้นะคะ ก็คือไปตั้งอยู่ที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้คือตัวตัวต้นแบบ
ต้นแบบ
ตัวต้นแบบนะคะ
ต้นแบบที่ปั้นปั้นขยายครับ
ใหญ่มาก การทำงานของอาจารย์ เห็นบอกว่า ต้องเริ่มทำ ทุกชิ้นส่วนเนี่ย เป็นฝีมือปลายนิ้วมือของอาจารย์ทั้งหมดเลย
ใช่ครับใช่ครับ
อาจารย์ก็ต้องปีนขึ้นไปด้วย
ต้องปีนฮะ
โห สูงขนาดนี้ก็ต้องปีนทุ่มเทมาก
ต้องปีน
อย่าง อย่าง อย่างไซส์ขนาดนี้ค่ะอาจารย์ อย่างอาจารย์ที่อาจารย์จะเริ่มปั้นเนี่ยต้องเริ่มจากตรงไหนก่อนนะคะ
หนึ่งต้องทำโครงก่อนฮะโครงสร้างโครงสร้างนี้ต้อง ตามตามตามต้นแบบเป๊ะเลย
ค่ะ
แบบเล็กนะฮะ
อืม
การขยายงานคือเราใช้วิธีตัด section ตัด section เป็นส่ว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 นด้วยไม้ไม้อัดแล้วเสร็จแล้วก็มาวางตามตามต้นแบบตามแบบนะฮะแล้วก็ปั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
แบบไม้เสร็จแล้วก็จะมีการ ผูกเหล็ก
อืม
ข้างล่างเนี่ยจะมีเหล็กเหล็ก เหล็ก เอช วี ซึ่งใหญ่ประมาณ ความกว้างประมาณสักสิบนิ้วได้ เอช
ค่ะ
วี นะข้างล่างแล้วก็ช่วงขาช่วงช่วงตัวอะไรเนี่ยต้องต้องเป็นเหล็กหมดนะฮะและแข็งแรงมากเพราะข้างในกลวงนะฮะ
อืม อ้อ
กลวงขนาดนี้นะฮะประมาณสามสิบตันได้
โอ้โฮ นี่คือกลวง <laughs>
ถ้า กลวงนะ ถ้าถ้า ถ้าตันผมว่าหลายร้อยตัน
อืม
อ่า
สามสิบตัน
แต่ว่าอ่า แล้วก็เสร็จจากผูกเหล็กอะไรเสร็จปั๊บก็ กรุตะข่าย
ค่ะ
คือแต่แต่แต่ละชั้นเนี่ยเราต้องวางวางไอ้ section คือไอ้รูปตัด โดยโดยเป็นไม้อัดนะฮะใส่ให้เรียบร้อยก่อนตามตามต้นแบบเป๊ะเลยการขยายงาน เสร็จแล้วเราก็มามามา บุตะข่าย
อืม
บุตะข่ายเสร็จปั๊บต้อง ใช้ กระสอบ ชุบปูน
อืม
เพื่อให้แข็งแรงให้เกาะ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 โดยทั่วทั้งทั้งองค์ช้างนะฮะ
ค่ะ
เสร็จแล้ว ก็ขึ้นรูปขึ้นรูปโดยใช้มีมีกระดาษช่วยนิดนึงกระดาษกับปูน
อืม
โปะโปะโปะก็มีลูกน้องช่วยช่วยขึ้นขึ้นรูปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พอขึ้นรูปเสร็จเรียบร้อยก็ เก็บละทีนี้ต้องต้องต้องทำเองต้องปั้นปั้น
ต้องใช้มือแล้ว
ฮะฮะฮะแล้วก็เราจะเริ่มการปั้นเนี่ยหมายถึงว่าต้องดูแล้วว่า จากจากรูปเม็ดแปดสิบห้าเนี่ยมีอะไรที่เราจะแก้ไข
ค่ะ อืม
เราก็มาแก้ไขที่รูปใหญ่
อ๋อ หนูนึกว่าแก้ไขจากรูปเล็กก่อนเปล่าเลย คือมาแก้ไขที่
ขยาย
ที่รูปใหญ่
ขยาย รูปนี้ก็ก็แก้ไขมาแล้ว แต่
อ๋อ
บางทีมันยังบางตอนที่เรามาเห็นว่ามันยังขาดอันนี้อันนี้นี่
ค่ะ
เวลาใหญ่ขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องอย่างนี้อย่างนี้
อืม ทีนี้คือเวลาอย่างอย่างอย่างรายละเอียดอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์อย่างที่อาจารย์ลงอย่างดวงตา
ครับ ครับ
ของช้างเนี่ยค่ะ
ครับ
อย่างองค์ช้างเนี่ยตามปกติ ถ้าถ้าสมมุตินะ เพราะหนูก็
ครับ
มีความรู้ทางด้านศิลปะ เพราะเรียนศิลปะ อย่างถ้าเป็นหนูเนี่ยคือถ้าจะปั้นสมมุติลงไปเนี่ยหนูก็ต้องลงมาถอยแล้วเกิดไปยืนดู มันตรงไหมมันอยู่ตรงกลางไหม
ครับ
อาจารย์ไม่ได้ใช้หลักการนี้ เพราะอาจารย์วัดมาแล้ว
หาวัดมาแล้วฮะ
และอาจารย์ยังต้องไปยืนดูในระยะไกลว่ามันตรงได้สัดส่วนหรือเปล่าอะคะอาจารย์
ต้องดูฮะต้องดูฮะต้องลงมาดูครับ
ยังไงก็ต้องดูเหมือนกัน อ๋อ
เพื่อความแน่นอนเพราะเราปั้นปั้นไม่ใช่ว่า ปั้นด้านนี้แล้วเอื้อมมือมาปั้นอีกด้านหนึ่งไม่ใช่
อืม
พอปั้นด้านนี้ปั๊บเรากลับไปปั้นอีกด้านหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม อาจารย์ก็ต้องมายืนดู
เราต้องรู้จ้องยืนดูว่าได้ไหมดูด้านข้างด้านอะไรทุกอย่างบางทีต้องต้องวัดช่วยด้วยว่าด้านนี้มันยาวแค่นี้อันนี้ถูกไหมอะไรเนี่ยต้อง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 วัด
อื
ช่วย
ม ทั้งหมดเนี่ยค่ะที่เห็นอยู่พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะคะไซส์จริงที่เป็นต้นแบบเนี่ยรวมเบ็ดเสร็จแล้วทั้งหมดกี่ชิ้นได้คะอาจารย์
ครับ อ๋ออ่า
ถ้าถอดออกมาแล้วใช่ถอดพิมพ์ออกมาแล้วอะค่ะ
พิมพ์ใช่ไหมฮะถอดพิมพ์ ทั้งหมดประมาณร้อยยี่สิบเอ็ดชิ้น
โหเยอะมาก
ชิ้นหนึ่งประมาณนะฮะประมาณหนึ่งตารางเมตรประมาณนะ
ร้อยยี่สิบเอ็ดชิ้น
ความกว้าง ฮ่าฮ่าประมาณนะหมายถึงหนึ่งตารางเมตรเนี่ย
อ๋อ
แต่ละตารางเมตรตารางเมตรเนี่ยทุกตัว
อันนี้ที่หนูเห็นอยู่คือก็จะมีรอยต่ออยู่ อันนี้คือหนึ่งชิ้น
ใช่ใช่
หนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้น
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
แต่บางบางบางชิ้นก็อาจจะเล็กหน่อยสัก หกเจ็ดสิบเซนแปดสิบเซนมาแล้วแต่จังหวะแต่ละช่วงเพราะมันเป็นกลมเราไม่รู้ว่าจะเอาเป็นเมตรได้ยังไง
ค่ะ
อันไหนที่จะถอดออกได้อะไรเงี้ย
อืม
พิมพ์ชิ้น
อย่างไซส์นี้ที่อาจารย์ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ เฉพาะแค่ไซส์นี้อาจารย์จำได้ไหมคะว่าใช้เวลานานแค่ไหนคะ
เฉพาะปั้นเนอะ
ค่ะ
ก็ก็เกือบปีอะ
ไซส์นี้นะคะอืม
ครับ
นานมาก เพราะมันใหญ่มากจริงๆ
นะ นะ
ใหญ่จริงๆ
อ่าครับ
หลังจากที่ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะต้องหล่อ
รอครับ
อ่าหล่อ
อันนี้ทำพิมพ์ก็สองสามเดือนละ
อืมแค่ทำพิมพ์อย่างเดียว
ทำพิมพ์พิมพ์ชิ้นเนี่ย พอร้อยยี่สิบเอ็ดชิ้นนะ
<laughs> ทำพิมพ์ก็สองสามเดือนแล้ว
ร้อยกว่าชิ้น ครับครับ
พอถึงขั้นตอนในการหล่อไม่ได้หล่อที่นี่ด้วย
ครับครับรอที่อยุธยาที่อ่างทอง
ตอนนี้เราอยู่กันที่ สามพรานนะคะ
ครับ
นครปฐม
ครับ
แล้วก็ต้องขนเนี่ยค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ชิ้นไปหล่อที่อ่างทอง
ฮะป่าโมกฮะ
ขนกี่เที่ยวคะอาจารย์
โอ้ยผมว่าหลายสิบเที่ยวอะนะฮะ
โอ้ยเพราะว่าแต่ละชิ้นเนี่ยถ้าเสียหายไปนี่เรื่องใหญ่เลยประคบประหงมอย่างดี
ครับเพราะ ซ้อนซ้อนไม่ได้นะฮะเพราะอ่าเดี๋ยวจะมีมีรอยบุบรอยอะไรเนี่ย
ค่ะ อื
เสียหาย
ม ก็ต้องขน
ก็ต้องวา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 งเรียงเรียงเรียงไปครับ
ค่อยๆขนไป
ครับ
สิบกว่าเที่ยว หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด
ครับ
ชิ้น
ครับ
กว่าจะได้พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณอันทรงคุณค่าสำหรับคนกรุงเทพมหานคร
<laughs>
อันนี้คือไซส์จริงนะคะ ใหญ่มากๆ คือถ้าตัวดิฉันเองไปยืนเนี่ย คือ
อันนี้
ลำตัวนี้ยังไม่เท่ากับขาช้างข้างหนึ่งเลยนะคะ
ครับ
ส่วนที่เห็นอยู่วันนี้คืองา
คืองาช้างฮะงาคู่นะฮะ
อืม สี่ สี่งา
สี่งาฮะด้านด้านละสองสองงา
อืม
ด้านละสองงาอันนี้ต้องจำเป็นต้องตัดไม่งั้นจะจะไปทำพิมพ์ข้างบนมันไม่ได้ถอดออกมาไม่ได้เพราะติดติดงวง
อืม ค่ะ
ลำบากอันอื่นไม่จำเป็นอันนั้นเราเราถอดออกมาได้
อ๋อ
งานี่ต้อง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 
โห
เนี่ยต้องต้องอ่า ต้องใส่เหล็กให้แข็งแรงมากๆมันไม่อยู่การปั้นเนี่ยฮะลูกนี้งาออกมาแล้วนี้ก็ต้องตัด
อืม
ตัดก็ใช้เวลามากด้วยก็ <laughs> ตัดขาด
ต้องใช้เวลานานด้วย
ครับครับ
ถามอาจารย์ค่ะ เนื่องจากว่าคือแค่ตัวดิฉันเองที่ยืนอยู่ตรงนี้ได้เห็นผลงานของอาจารย์โดยเฉพาะพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ
ครับ
ซึ่งจะอยู่คู่กับคนกรุงเทพมหานครไปอีกนานเท่านาน
ครับ
อาจารย์รู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้ภูมิใจมาก เพราะว่างานผลงานชิ้นนี้คือจะอยู่คู่กับกรุงเทพมหานครหรือประเทศไทยเนี่ย ผมว่าเป็นพันพันปี
อืม
เพราะการหล่อบรอนซ์เนี่ยบรอนซ์นี่ก็คือ สำริดของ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 ไทยเรานะฮะแต่อันนี้บรอนซ์นี่เป็นเป็นเป็นบรอนซ์นอกนะฮะ
ค่ะ อืม
อันนี้สั่งมาจากออสเตรเลีย
คือจะแข็งแรงกว่าหรือเปล่าคะอาจารย์
นะ ก็ คือจะค่อนข้างบริสุทธิ์และจะไม่มีผสมมันจะเหมือนกันหมดทั้งทั้งองค์
อ๋อ
แต่ละชิ้นเนี่ยเวลาเชื่อมอะไรเนี่ยก็ใช้ใช้เนื้อเดียวกันมาเชื่อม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 ดังนั้น ทั้ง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 องค์เลยเนี่ยคือจะจะเป็นเป็นโลหะชนิดเดียวกันหมดแล้วก็เหมือนกันหมด
อืม สีไม่มีผิดเพี้ยนแน่นอน
ฮะ ไม่ไม่ผิดเพี้ยนฮะ
อืม เป็นเนื้อเดียวกันไปหมดเลย
ครับ
อาจารย์รู้สึกภูมิใจ
ภูมิใจภูมิใจมากๆ
แล้วตอนตอนที่ทางท่านผู้ว่าติดต่อมาครั้งแรกที่อาจารย์รู้ว่าจะต้องทำผลงานชิ้นนี้
คือ
อาจารย์ตอบตกลงในทันทีเลยหรือเปล่าคะ
ทันทีไม่ต้อง
เอ้ยต้องคิดเลย
ครับครับ และแถมยังไม่พอผมกลับมาผมต้องมา ไหว้กราบขอ
อืม
ขออนุญาตขอขออนุญาต
ค่ะ
จากพระอินทร์
อืม
และก็ช้างทรงเอราวัณ
ว่าให้งานชิ้นนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
ครับ
โห ขนลุกแทนอาจารย์ แล้วก็ตัวดิฉันเองก็รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มาสัมภาษณ์อาจารย์ตรงนี้ ได้เห็นงานจริงๆ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะคะ จนกระทั่งเป็นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณที่ไปอยู่ที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครสองดินแดงนั่นเองค่ะ
ครับ ครับ
นี่คือผลงานของผู้ชายท่านนี้
ครับอันนี้อาจจะขอต่ออีกนิดนึงว่าเพราะเรายังไม่ได้พูดถึงพระอินทร์
ได้ค่ะอาจารย์ ค่ะ อ๋อ ใช่ เราพูดถึงแต่ช้างอืม
อ่า
ค่ะ
คือพอเสร็จจากอ่ารูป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 นี้แล้วรูปใหญ่นี้แล้วนะฮะคือ เราจะต้องถอดช่วงช่วงคอ
เศียรช้างลงมาใช่ไหมคะ
แล้วก็เศียร
อืม
ช่วงคอและเศียร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะอ่า
พาไปดู
พาพามาดูนะฮะอยู่ด้านนี้นะฮะ
อ่าเชิญค่ะค่ะ อ่ะ ช่วงท้ายเดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะคะ มัวแต่คุยแต่เรื่องช้างเลย <laughs> ลืมเรื่องพระอินทร์ อยู่ทางด้านนี้ ค่ะ
อันนี้คือที่ที่ถอดออกมาคือเศียร เศียรเศียรช้างนะฮะอันนี้ก็คอคอช้างซึ่งพระอินทร์จะจะทรงทรงนั่งอยู่บนนี้นะฮะ
อืม
เนี่ยอันนี้ก็คือเราเราปั้นปั้นพระอินทร์คือเราจะขึ้นไปปั้นข้างบนไม่ไหว
ค่ะ อืม
มันมันไม่สะดวกนะฮะลงลงมาปั้นข้างล่างก็คือพระอินทร์
ค่ะ
ตามสัดส่วน ที่ที่เราสเก็ตไว้นะฮะออกมานะฮะที่เราเห็นไม่มีแขนเพราะว่าแขนนั้นตัดลงมาข้างล่าง
อืม อยู่นี่แล้วทั้งแขน
นะฮะแขน แขนอ่าอ่าเท้านะฮะพระอินทร์
มือ เท้า
แล้วก็อ่าอ่า วัชระ
นี่นะคะ
ฮะ แล้วก็อันนี้ขอขอขอสับช้างอ่าวัชระ
อืม อันนี้ที่เห็นอยู่ก็คือปั้นมือค่ะ
ฮะฮะปั้นมือ
ดูความโค้งมน ดูความคม คือไม่เหมือนดูไม่ออกว่าปั้นมือเลยจริงๆ อันนี้ปั้นมือนะคะ
ครับ
นี่คือพระอินทร์
วัชระฮะ
แล้วก็นี่คือวชิระซึ่งเป็น
อ่าเป็น
สัญลักษณ์ของพระอินทร์ที่พระอินทร์ท่านทรงถือไว้นะคะ
ฮะฮะ ครับครับครับ
นี่แหละค่ะ ก็คืออาจารย์บอกว่าต้องถอดลงมาเพราะเนื่องจากว่าสูงมาก
ครับ
ปีนขึ้นไปไม่ได้ก็เลยต้องมาตรงนี้แทน
ถอดต้องถอดทำพิมพ์ฮะถอดทำพิมพ์
ค่ะ
การทำพิมพ์เพราะว่าอันนี้ทำพิมพ์แล้วอันนี้ก็คือขอสับ ช้าง
อืม ทั้งหมดที่เห็นอยู่นี้ก็ ใช้มือของอาจารย์หมดทั้งสิ้น
ใช่ครับ
มือหมดเลยนะคะ
ครับ
สุดยอด เวลาไม่พออยากจะต่ออีกสักหนึ่งเทปเลยนะคะ
ครับ
อาจารย์คะ สุดท้ายค่ะ อยากให้อาจารย์ฝากอะไรถึงคนกรุงเทพมหานครกับ ประติมากรรมชิ้นนี้ที่จะอยู่กับคู่กับคนกรุงเทพมหานครรวมไปถึงคนไทยนับจากนี้ไปอีกนานเท่านานค่ะ
ครับก็อยากจะให้อ่า ทุกคน ได้มากราบ ไหว้หรือมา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 ดูนะฮะ แล้วก็ผมก็คิดว่าพระอินทร์ก็คงจะช่วยอำนวยพรให้ ทุกคน มีความสุข และความเจริญไม่ทะเลาะกัน
<chuckles>
มีความสุขความเจริญแล้วก็เจริญยิ่งยิ่งขึ้นคิดว่ากรุงเทพมหานคร และคนไทยทั้งประเทศ คงจะรุ่งเรืองและเจริญขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นเป็นพันๆปีต่อไป ยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ และเหนือสิ่งอื่นใดก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะอาจารย์ธวัชชัยนะคะ
ครับ
ที่ให้รายการเจาะประเด็นได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์อาจารย์ได้มาเห็นผลงานของอาจารย์นะคะ จากสองมือของอาจารย์เนี่ยแหละค่ะ คนไทยหัวใจไทยฝีมือของคนไทยนะคะ
ครับ
ที่ได้รังสรรค์ประติมากรรมนะคะ อันทรงคุณค่าที่จะอยู่คู่กับกรุงเทพมหานครนะคะ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เชื่อว่า รุ่นลูกรุ่นหลานเห็นกี่ครั้งเนี่ยก็ยังคงแบบรู้สึกได้ถึง
ครับ
ความสง่างามของประติมากรรมชิ้นนี้นะคะ
ครับ
กับอาจารย์ธวัชชัยศรีสมเพชรนั่นเองค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
หมดเวลาของรายการเจาะประเด็นแล้วนะคะ ต้องขอบคุณทุกท่านค่ะสำหรับการติดตามนะคะ สิบสี่ ธันวาคมที่กำลังจะถึงนี้ค่ะ เป็นวันครบรอบสถาปนากรุงเทพมหานครค่ะ ท่านใดที่อยากเห็นนะคะประติมากรรมชิ้นนี้ของจริงไปชมได้ที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร สอง ดินแดงนั่นเองค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีค่ะ